ก็มาเริ่มนะครับในช่วงท้ายของซูเราะห์มุมตะฮะนะห์เหมือนเดิมนะครับหรือมุมตะฮินะห์ที่เราทราบกันดีว่า ซูเราะห์นี้อ่านได้สองแบบนะครับมุมตะฮะนะห์ก็ได้ตามมุศฮัฟหรือว่าตาม คัมภีร์หรือว่าตาม อัลกุรอานที่เราถืออยู่นะครับหรือ บางอุลามะที่เรียกว่าซูเราะห์มุมตะฮินะห์นี่ก็ได้เช่นเดียวกัน ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับก่อนอื่นก็ต้องขอตักเตือนตัวกับผมนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการเรียนของเรานะครับ พยายาม เขาเรียกว่ารีเซ็ตนะครับการเจตนาของเราตลอดนะครับในการ มาเรียนนะครับเพื่อเป้าหมายในการเป็นคนที่ อัควะฟนะครับเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออัตกอเป็นคนที่มีความตักวาที่มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ที่เราเรียนมา เข้ามาเรียนนะครับเพื่อที่จะเรานำข้อมูลเนี่ยไป ตอบโต้เรียนไปเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะโต้ตอบเรียนไปเพื่อถกเถียงนะครับ จริงๆมันมีมากมายในยุคปัจจุบันนะครับจากบรรดาผู้สนใจในการเรียนเนี่ยก็ศึกษาอิสลามเพื่อที่จะ โต้ตอบศึกษาอิสลามเพียงเพื่อการโต้เถียงนะครับหรือศึกษาอิสลามเพียงเพื่อต้องการที่จะเอาชนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้เราปรับนะครับเรื่องของเจตนาตรงนี้เสมอนะครับใครก็ตามที่ดูแลหรือว่าตรวจสอบกิจการการตั้งเจตนาของเขาอยู่เสมอเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ครับเขาก็จะประสบความสำเร็จนะครับอินชาอัลลอฮ์ในทางดุนยาและก็โดยเฉพาะในเรื่องของอาคิเราะห์นะครับอินชาอัลลอฮ์อิซาซอละฮะตินนียะห์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่การตั้งเจตนาของเขาถูกต้องเนี่ยซอละ ฮัลอามัลนะการงานของเขาก็จะถูกปรับปรุงให้ดีอยู่เสมอนะครับนี่คำพูดของบรรดาฟุกฮะนะครับบรรดาอุลามะของอิสลามในยุคอดีตนะครับว่าการเจตนานี้สำคัญมากๆนะครับนบีก็เลยบอกว่า อินนะมัลอามาลุบินนียะห์กับการกระทำนั้นขึ้นอยู่กับการเจตนานะครับเลยนบีต่อท้ายอายะหะดีษนี้ด้วยกับบอกว่ามันแค่นะอิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฟะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิใครก็ตามที่ฮิจเราะห์ของเขาเพื่อไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือท่านนบีเนี่ยการฮิจเราะห์ของเขาก็จะ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ศาสนาของอัลลอฮ์และก็เพื่อนบี แต่ฟะมันกานะฮิจเราะตุฮูลิดุนยายุซีบุฮา และใครก็ตามที่ฮิจเราะห์ของเขาหมายถึงการเดินทางนะครับ เพื่อดุนยายุซีบุฮา มินอิมรออะตินเอายังกิวฮาหรือต้องการที่จะได้แต่งงานกับผู้คนนั้นได้รับตำแหน่งตรงนั้นนะครับฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮะจรอะลัยการฮิจเราะห์การเดินทางของเขาก็จะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เขาตั้งใจเพื่อดุนยาหรือว่าเพื่อต้องการที่จะแต่งงานนะครับซึ่งหะดีษนี้เนี่ยเกี่ยวพันกับซูเราะห์ที่เรากำลังเรียนอยู่นั่นก็คือซูเราะห์มุมตะฮะนะห์ในการเดินทางนะครับที่เราได้พูด ย้ำอยู่เสมอว่ามุมตะฮะนะห์หรือมุมตะฮินะห์ก็คือซูเราะห์แห่งการทดสอบบรรดาผู้หญิงผู้ศรัทธา นะครับ ที่เราได้ศึกษาในครั้งที่แล้วนะครับในซูอายะห์ที่10เนี่ยที่พูดถึงเรื่องของบรรดามุสลิมะห์หรือว่าบรรดาผู้หญิงมุมินะห์ ที่ได้มุฮาจิเราะห์ได้เดินทางหรือได้อพยพนะครับฟัมตะฮินูฮุนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้แก่บรรดาท่านนบีว่าจงสอบถามพวกเขานะครับจงอิมติฮานนะครับจงตั้งคำถามหรือทำข้อสอบให้แก่เขาว่า พวกเขาเนี่ยเดินทางมาเพื่ออะไรนะครับบรรดามุสลิมะห์เนี่ย นะครับเดินทางมาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่านะครับถ้าเดินทางมาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อท่านนบีเนี่ยก็จงดูแลรักษาปกป้องเกียรติของนางเพราะว่านางเนี่ยได้กลายมาเป็นบรรดามุมินะห์ บรรดาคนที่อีหม่านศรัทธาผู้หญิงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเจตนาของเขาเพื่อจะหลบหลีกภัยเจตนาการเดินทางของเขาเพื่อจะตาม สวามีตามผู้เป็นผู้ดูแลของเขาก็จง ส่งกลับไปยังชาวมุชริกีนนะครับในฐานะที่เขายังไม่ได้รับอิสลามนะครับนี่คือฟัมติฮานหรือว่าอิมตะฮานาในซูเราะห์มุมตะฮะนะห์เราสามารถ ทำความเข้าใจจากชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับว่าซูเราะห์มุมตะฮะนะห์ก็คือซูเราะห์แห่งการตั้งคำถามให้แก่บรรดามุสลิมะห์หรือผู้หญิงที่อพยพไปกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเป้าหมายของท่านเพื่อรับอิสลามจริงหรือเปล่า นะครับหรือเพื่ออะไรเป้าหมายในการเดินทางเพื่ออะไรกันแน่ฉะนั้นมันจึงเป็นผลนะครับ สืบเนื่องนะครับในการที่จะออกบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำได้ใช่ไหมครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงว่าหากว่าเป็นมุมินะห์แล้วเนี่ยก็จงดูแลพวกนางแล้วก็ หาคู่ครองให้แก่นางอะไรที่เป็น ค่ามะฮัรหรือว่า ซอดากหรือว่าสินสอดนะครับที่บรรดาชาวมุชริกีนที่อยู่มักกะฮ์ได้ให้หรือว่านะฟะกอฮ์ที่เขาเคยดูแลเนี่ย จำเป็นที่จะต้องจ่ายคืนให้แก่บรรดามุชริกีน หรือหากว่านะครับ คนที่อยู่ที่มักกะฮ์หรือว่าอะไรก็ตามที่พวกเจ้าได้อพยพมาโดยที่มีนะฟะกอฮ์อยู่ที่บรรดาผู้หญิงที่อยู่เมืองมักกะฮ์และก็ยังไม่ได้รับอิสลามเนี่ยก็จำเป็นจะต้องให้ ชาวมุชริกีนมักกะฮ์ได้ส่งคืนทรัพย์สินตรงนั้นมาเป็นการสนธิสัญญาตามที่ผมได้ เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของการสนธิสัญญาในฮุดัยบียะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำร่วมกับชาวมุชริกีนมักกะฮ์ คือซูเราะห์มุมตะฮะนะห์จะยากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับในการทำความเข้าใจเรื่องราวผนวกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยุคสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเพราะว่าในอายะห์ปิดท้ายหรืออายะห์ที่12อายะห์13เนี่ยมันพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นของบรรดามุสลิมะเช่นเดียวกันในวันหลังจากพิชิตเมืองมักกะฮ์เรียบร้อยแล้ว นะครับคือมันต่อเนื่องนะครับคือมันต่อเนื่องแล้วก็คือมันสนุกอีกมุมหนึ่งมันก็สนุกด้วยเราสามารถเรียนประวัติศาสตร์ผ่านการตัฟซีรได้เลย นะครับ ทีนี้ ในอายะห์ที่10เราได้พูดกันไปแล้วในรอบที่แล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซาลิกุมฮุกมุลลอฮ์ไอ้ข้อกำหนดต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดเอาไว้เนี่ยมันเป็นฮุกกลมมันเป็นบทบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ยะฮกุมุบัยนะกุมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติลงมาให้พวกเจ้าได้เป็นข้อตกลงร่วมกันเป็นบทบัญญัติที่ได้ใช้กันในหมู่พวกสู่เจ้า วัลลอฮุอาลีมุลฮะกีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปิดท้ายจากอายะห์ที่ผ่านมาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ว่าฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ทรงเหมาะสมแก่บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่สุด ไม่มีฮุกกลมไหนที่เหมาะสมเท่าฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งผมก็พูดเอาไว้ในครั้งที่แล้วว่า อายะห์ตรงนี้เนี่ยเป็นการชี้ถึงคุณค่าหรือการให้เกียรติของศาสนาอิสลามที่มีต่อบรรดามุสลิมหรือว่าบรรดาผู้หญิง นะครับ สิทธิอันไหนที่เป็นของมุสลิมะเป็นของผู้หญิงที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาก็จะได้รับสิทธินั้น อิสลามไม่ได้ลดคุณค่าอิสลามไม่ได้เดลแคลนอิสลามไม่ได้บั่นทอนสิ่งที่เป็นสิทธิของบรรดามุสลิมะเลยเหล่านี้เป็นแค่เพียงเหมือนที่ผมกล่าวไว้ที่ผ่านมามันคือชุบฮะมันคือข้อกล่าวอ้างของคนที่เป็นศัตรูของอิสลามหรือเป็นคนที่รังเกียจเกียรติต่ออิสลามที่เขากำลังสร้างขึ้นมาเฉยๆ นะครับซึ่งเราไม่ต้องกังวลนะครับถ้าหากว่ามีข้อชุบฮะหรือว่ามีข้อกล่าวอ้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันเนี่ย อดีตการที่ผ่านมาในยุคสมัยของท่านนบีก็มันมีอยู่แล้วนะครับจากบรรดาชาวยิวจากบรรดามุชริกีนจากบรรดามุนาฟิกเองหรือบรรดาผู้ที่ หัวใจเนี่ยศรัทธาต่ออิสลามแต่ว่าภายในของเขาเนี่ยกลับสงสัยในอิสลาม นะครับเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากมาย นะโดยเฉพาะเรื่องของผู้หญิงเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ชุบฮัตที่ถูกแต่งขึ้นมาอย่างมากมายเลยโดยเฉพาะปัจจุบันในประเด็นการครองฮิญาบเองในประเด็นของการ ทำงานของบรรดามุสลิมะในประเด็นของการมีบุตรนี่หลายๆประเด็นมากมายนะครับก็ผมคิดว่า ถ้าเราได้ศึกษาได้ ศึกษาอิสลามอย่างเข้มข้นศึกษาอิสลามไปเรื่อยๆศึกษาอิสลามอย่างมีเป้าหมายเราจะพบเห็นจุดนี้ครับ ข้อที่อิสลามให้เกียรติบรรดามุสลิมะ ฉะนั้นซูเราะห์มุมตะฮะนะห์เนี่ยอาจจะพูดว่าเป็นซูเราะห์อิมเราะอะห์ก็ได้ นะครับเนื่องด้วยสาเหตุจาก อายะห์ที่12เดี๋ยวผมจะ เล่าต่อให้พี่น้องฟังนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้อายะห์ที่11นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้แก่พี่น้องฟังนะครับพี่น้องที่มีอัลกุรอานก็ลองอ่านดูนะครับเผื่อเราจะได้พักผลบุญร่วมกันในตรงนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอินฟาตะกุมชัยอุม มินอัซวาญิกุมอิลัลกุฟฟาริฟะอากับตุม فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
อัลฮัมดุลิลละห์ครับนี่คืออายะห์ที่11นะครับเป็นอายะห์ที่ต่อ เรื่องราวมาจากในอายะห์ที่10เลยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าวะอินฟาตะกุมชัยอุมมินอัซวาจิกุมอิลัลกุฟฟาร์ นะครับ อายะห์ก่อนหน้านี้เคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าหากว่าพวกเจ้า อพยพมายังเมืองมะดีนะห์เรียบร้อยแล้วนะครับทรัพย์สินหรือนะฟะกอฮ์ที่ยังอยู่เมืองมักกะฮ์เนี่ยให้ขอจากชาวกุฟฟาร์ให้คืนมา วะอินฟาตะกุมชัยอุมมินอัซวาจิกุมอิลัลกุฟฟาร์แต่ถ้าหากว่าทรัพย์สินหรือสิทธิหรือนะฟะกอฮ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับฟาตะกุมมันได้ขาดหายไปจากพวกสู่เจ้า นะครับ หากว่าสินทรัพย์เหล่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติขึ้นมาว่ามันเป็นฮุกกลมแล้วเนี่ยบรรดาชาวมุชริกีนมักกะฮ์เนี่ย ไม่ได้ส่งคืนให้แก่พวกเจ้านะครับทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวอย่างนี้ครับเพราะว่าเหตุการณ์มันดำเนินไปหลังจากที่สนธิสัญญานะครับอายะนี้ยังไม่ถูกประทานลงมา อายะก่อนหน้านี้ถูกประทานลงมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นข้อกฎร่วมกันแต่ในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยบรรดามุชริกีนเนี่ยไม่ส่งมอบในสิ่งที่ตกลงกันเอาไว้ นะครับอัลลอฮ์เลยมาลงอายะนี้ต่อให้แก่บรรดาชาวมุสลิมที่อยู่เมืองมะดีนะห์ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดของเราว่าวะอินฟาตะกุมชัยอุนมินอัซวาจิกุมอิลัลกุฟฟาร์หากว่าทรัพย์สินหรือสินทรัพย์หรือว่านาฟะกอฮ์ที่พวกเจ้าได้จ่ายไปให้แก่ภรรยาของพวกสู่เจ้าเนี่ยถูกบรรดามุชริกีนหรือกุฟฟาร์ที่อยู่เมืองมักกะฮ์เนี่ยปฏิเสธและขัดสิ่งนั้นไม่ให้พวกสู่เจ้า นะครับ ฟะอากบตุมฉะนั้น อากบะ อากบะแปลว่า จงรอคอยสิ่งที่เกิดขึ้นคำว่าอากบะหรือว่า อุกบะแปลว่าสิ่งที่มันต่อท้าย นะครับ ตรงนี้หมายความว่าไงครับสิ่งที่มันต่อท้ายก็คือ ฟะอากบตุมหลังจากนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการทำสงครามหรืออะไรก็ตามแต่และพวกเจ้าก็จะได้รับชัยชนะและก็พวกเจ้าจะได้รับทรัพย์สินมากมาย นะครับจากสิ่งที่เป็นทรัพย์เฉลยจากชาวกูฟาร์อัลมักกะฮ์ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกไว้ให้แก่ชาวมุมิน ผู้ชาย นะครับ ตรงนี้นิดหนึ่งครับพี่น้องผู้มีเกียรติครับอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจคำว่าอัลกุฟฟาร์นะครับในที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอินฟาตะกุมชัยอุมมินอัซวาจิกุมอิลัลกุฟฟาร์ที่บรรดาชาวกุฟฟาร์หรือชาวกาเฟรที่อยู่เมืองมักกะฮ์ได้ ขัดขวางเรื่องนี้ไม่ให้คืนแก่พวกสู่เจ้าเนี่ยอุลามะมีความเห็นต่างสองฝ่าย นะครับ อุลามะมีความเห็นต่างสองฝ่ายว่า คำว่ากุฟฟาร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพูดในอายะนี้เนี่ยกุฟฟาร์หรือว่าบรรดาชาวกาเฟรที่อยู่เมืองมักกะฮ์เนี่ยใครกันแน่ นะครับ ทัศนะที่หนึ่งบอกว่าเป็นชาวกุฟาร์ที่อยู่เมืองมักกะฮ์ทั้งหมดเลยนะครับหมายถึงว่าคนกาเฟรที่อยู่เมืองมักกะฮ์ทั้งหมดเลยได้ขัดขวางสิ่งนี้จากพวกสู่เจ้าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คือ อุลามะชุดแรก อุลามะตัฟซีรชุดที่สองบอกว่าคำว่ากุฟาร์ตรงนี้ก็คือบรรดาชาวกาเฟรที่ไม่ได้ทำสนธิสัญญาร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นทัศนะของอิบนุกะซีรเป็นทัศนะของอิบนุอับบาสนะครับเป็นทัศนะส่วนมากของบรรดานักอธิบายอัลกุรอานว่าคือชาวกาเฟรที่ไม่ได้ทำสนธิสัญญาร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเขาไม่ยอมรับสนธิสัญญานั้น พวกเขาก็เลยปฏิเสธที่จะส่งนาฟะกอฮ์ปฏิเสธที่จะส่งทรัพย์สินต่างๆให้แก่ท่านนบีหรือทรัพย์สินต่างๆให้แก่พวกสู่เจ้าโอชาวมุสลิมที่อพยพไปยังเมืองมะดีนะห์ คือมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบ เรียลไทม์มากๆนะครับในยุคสมัยของท่านนบีหลังจากที่อพยพไปเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แบบ วุ่นวายมากๆนะครับ ชุดนี้คนที่อพยพไปแล้วนะครับ ครอบครัวก็ยังอยู่นี่สินทรัพย์ยังอยู่ที่นี่แต่เพื่อท่านนบีเราจึงได้เห็นว่าการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งนี้เป็นการวัดใจคนที่ เชื่อมั่นต่อท่านนบีอย่างมาก นั่นการอพยพครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงการเดินทางไปยังมะดีนะห์เท่านั้นนะครับพี่น้อง ถ้าใครเคยไปอุมเราะห์แล้วเนี่ยก็จะได้เดินทางด้วยกับรถไฟใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ถ้าแต่ก่อนก็จะมีรถบัสรถทัวร์ มีรถ10 ล้อว่ากันไปแต่เดี๋ยวนี้ไปรถไฟแล้วก็จะเห็นว่าการเดินทางระหว่างมะดีนะห์กับมักกะฮ์เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะลำบาก และถ้าเทียบกับอดีตก็จะเป็นการลำบากอย่างมาก คือการอพยพในครั้งนี้ไม่เพียงแค่ว่าเป็นการอพยพ จากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์เท่านั้นแต่เป็นการละทิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ทรัพย์สิน นะครับ พี่น้องช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับ เสียงแทรกขึ้นมานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ การอพยพครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงการอพยพเดินทางอย่างเดียวแต่มันการละทิ้งหลายๆอย่างนะครับไว้ข้างหลังนะครับ ครอบครัวนะครับบางคนเนี่ย อพยพโดยที่แบบคุณพ่อเนี่ยหรือว่า ผู้เป็นคนในครอบครัวไม่ยินยอมนะครับเพื่อตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับบางคนเนี่ยต้องละทิ้งทรัพย์สินบางคนต้องละทิ้งเลือกสวนไร่นาบางคนต้องละทิ้งหน้าที่การงาน บางคนเนี่ยนะครับต้องละทิ้งสถานะตำแหน่งในการเป็นผู้นำ ที่เมืองมักกะ หลายคนจากบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยเป็น ลูกหลานของคนมีศักดิ์มีตระกูลในเมืองมักกะฮ์หลายคนมากๆเลยอุมัรอิบนุคอตตอบเองอับดุลลาห์อิบนุซุฮัยลเองอาบาฮุซัยฟะเองหลายๆท่านเนี่ย เป็นคนที่ลูกหลานของคนที่มีหน้ามีตาในเมืองมักกะฮ์ บางคนเป็นถึงลูกเจ้าของเผ่านะครับที่พร้อมที่จะรับตำแหน่ง มุสอับอิบนุอุมัรเองนะครับเป็นลูกคนมีตังเป็นลูกเศรษฐีที่อยู่ในเมืองมักกะฮ์ นะครับ ยอมสละเสื้อผ้าที่เขามีทุกอย่างแล้วก็อพยพใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาไปกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมจึงให้นิยามการอพยพครั้งนี้ว่าไม่ใช่แค่เพียงการเดินทางแต่เป็นการละทิ้งสิ่งที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่การอีหม่านต่อท่านนบีและก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้ครับ พอ บรรดาชาวกุฟฟาร์นะครับชาวกาเฟรที่ไม่ยอมจ่ายทรัพย์สิน นาฟะกอฮ์นี้คืนให้แก่พวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยบอกว่าในอากอบตุมเดี๋ยววันข้างหน้าพวกเจ้าก็จะ ได้มีทรัพย์สินนี้กลับคืนมานะครับบางถ้าหากว่าเราเปิดตัฟซีรแปลไทยเนี่ยบางเล่มอาจจะแปลว่าการ ผมกลัวว่าจะใช้ศัพท์ไม่ถูกแต่ว่ามันมีอยู่ในตัฟซีรบางเล่มเช่นคำว่าล้างแค้นอากอบะนะครับ ซึ่งถ้าความหมายก็คืออากอบะก็คือ ทำคืนไปทีหลัง นะอากอบะทำเอาคืนนะ บางหนังสืออาจจะแปลว่าเป็นการล้างแค้นนะครับแต่เป็นเพียงว่าวันข้างหน้าเนี่ยหลังจากที่พวกเขาปฏิเสธการให้เงินคืนนะฟะกอฮ์คืนในสิทธิที่พวกเจ้าควรได้รับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่เป็นไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงฮุกกลมมาแล้วแต่ว่าชาวกาเฟรไม่ยอมรับ และก็ไม่คืนเงินมาซึ่ง บรรดานักตัฟซีรก็อธิบายว่ากุฟฟาร์หรือกาเฟรตรงนี้ก็คือกาเฟรที่ไม่ได้ทำสนธิสัญญาร่วมกับท่านนบีในตอนซุลฮุลฮุดัยบียะห์ แต่มีกาเฟรบางส่วนที่ทำตามสัญญาก็คืนเงินมาอันนี้คือทัศนะส่วนมากของบรรดานะชาว นักตัฟซีรนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงปลอบใจบรรดามุสลิมตรงนี้ที่ไม่ได้รับสิทธิของเขากลับคืนมาจากชาวมักกะฮ์เนี่ยก็ฟาอาก็บตุอินชาอัลลอฮ์ในข้างหน้าก็จะได้รับนะครับหลังจากที่มีสงครามขึ้นมามีการได้รับชนะก็จะได้รับทรัพย์เฉลย นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยสั่งต่อว่าฟาอาตุลลซีนะซะฮะบัตอัซวาจุฮุมมิสลมาอันฟะกู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยบอกว่าพวกเจ้าจงอาตูให้นำมาแก่พวกเขา ใครล่ะอัลลซีนะซะฮะบัตอัซวาจุฮุมมิสลมาอันฟะกู ในสิ่งที่บรรดา เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าตามความหมายก็ในตามคำศัพท์ตรงนี้เลยก็คือในสิ่งที่บรรดา ภรรยาของพวกเขาเนี่ย ในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้รับในสิทธิของภรรยาจาก ของพวกเขานะครับ มาอังฟะกูในสิ่งที่พวกเขาได้นาฟักก็ออกไปก็คือในสิ่งที่พวกเขาได้จ่ายไปให้แก่บรรดาภรรยาของเขา ที่อยู่เมืองมักกะฮ์ที่บรรดาชาวกาเฟรเนี่ย ไม่ยอมคืนมาให้เนี่ยสั่งให้ท่านนบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งให้ท่านนบีเนี่ยอาตูได้มอบให้แก่เขานะครับหลังจากที่อากอบตุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอากอบตุมเรียบร้อยนะครับ ทำสงครามชัยชนะได้ทรัพย์สินมากๆท่านนบีและผู้ที่จัดการเรื่องของทรัพย์สินเฉลยต่างๆเนี่ยจงมอบทรัพย์สิน <coughs> จงมอบทรัพย์ <coughs> ขอโทษครับจงมอบทรัพย์สินที่พวก อิสลามหรือว่าที่มุสลิมได้รับมาเนี่ยให้แก่บรรดาคนที่ขาดสิทธิตรงนั้นไปจากสิ่งที่พวกเขาได้นาฟะก็ออกไป เข้าใจไหมครับพี่น้อง นี่คือความสวยงามของอิสลามครับ ส่วนหนึ่งจากบรรดามุสลิมไม่ได้รับสิทธิจากที่พวกเขาได้ให้แก่บรรดาภรรยาของเขาในอดีตการที่ผ่านมาที่เป็นชาวกาเฟรเนี่ย หรือที่ชาวกาเฟรได้ไม่ยอมให้มาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยบอกว่าโอ้มุฮัมมัดโอ้บรรดาซอฮาบะห์ที่จัดการเรื่องของทรัพย์เฉลยเมื่อไหร่ก็ตามที่รบชนะขึ้นมาและได้ทรัพย์เฉลยจงคืนเงินให้แก่พวกเขาคืนสิทธิให้แก่บรรดามุสลิมเหล่านั้นที่ขาดสิทธิไปเนี่ยเท่ากับสิ่งที่พวกเขาได้นาฟะก็ออกไป มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์มากๆนี่คือกฎของอิสลามครับ สิทธิ ลิกุลลิมยัสตะฮิกกุฮักกะฮู ใครก็ตามที่เหมาะสมในสิทธิของเขาฟะฮซิน นะ พยายามให้ในทรัพย์สินของเขาพยายามให้ในสิทธิของเขาให้สมบูรณ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าหากว่าเขาจ่ายไป ในการดูแลภรรยาของเขาที่เมืองมักกะฮ์ เท่าไหร่ล่ะ100 ดิรฮัมสมมติ แล้วกาเฟรก็ไม่ยอมคืน100 ดิรฮัมนั้นมาให้ตามข้อตกลงฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ทำสงครามชนะแล้วและได้สินทรัพย์จะต้องให้100 ดิรฮัมให้แก่ชายคนนั้นที่เป็นมุสลิมที่อยู่เมืองมะดีนะห์อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มากๆครับ เป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติลงมา เพื่อที่จะรักษาใจของบรรดามุสลิม รักษาใจของคนที่ติดตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุฮาจิรไปเนี่ย เพื่อพวกเขาได้มั่นคงอยู่กับ ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ไม่ใช่ว่ามั่นคงในเรื่องของอาคิเราะห์ มั่นใจนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ในหัวใจของบรรดาผู้ที่อพยพไปที่เป็นมุสลิมเนี่ยว่าหัวใจของเขาเนี่ยมอบหมายทรัพย์สินนั้นไปแล้ว ให้เพื่อหนทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าไม่คืนเนี่ยผมคิดว่าหัวใจของเขาก็คงจะไม่เป็นไรแต่นี่คือความชอบธรรมนี่คือความยุติธรรมอัดลุลฮาซีนอัดลุนนี่คือความยุติธรรมของศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครโดนริบสิทธิของเขาถ้าอิสลามมีทรัพย์สินก็สั่งใช้ให้แก่ท่านนบีได้มอบทรัพย์สินนั้นคืนให้แก่พวกเขาอัลลอฮฺอักบัร ถ้าเราอ่านตัฟซีรอย่างเดียวโดยที่ไม่เข้าใจเรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเข้าใจเหตุการณ์อายะนี้ได้แจ่มแจ้งแจ่มจรัส แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วยช่วงระยะเวลาถ้าผมพูดในภาษาปัจจุบันก็พูดมักจะพูดคำว่าไทม์ไลน์ นะครับไทม์ไลน์การประทานอายะห์นี้ลงมาไทม์ไลน์ในช่วงอดีตกาลที่ผ่านมาระหว่างสนธิสัญญาซุลฮุลฮุดัยบียะห์และมาจนกระทั่ง ที่จะพิชิตเมืองมักกะฮ์เนี่ยมันเป็น 2-3 ปีที่ บทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงประทานลงมาพร้อมด้วยกับเรื่องราวเหล่านี้ที่จะต้องมีการคืนทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ระหว่างชาวมุสลิมที่อยู่เมืองมักกะฮ์ขอโทษมุสลิมที่อยู่เมืองมะดีนะห์และก็ผู้ปฏิเสธศรัทธาที่อยู่เมืองมักกะฮ์ครับ ข้อสังเกตนิดนึงครับพี่น้องนอกเหนือจากตัฟซีรนะครับอยากจะให้พี่น้องได้นั่งทบทวน ในช่วงผ่าน5ปีแรกหลังจากที่ท่านนบีอพยพไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี ข้อสังเกตหนึ่งครับว่า เมืองมักกะฮ์เนี่ย เริ่มที่จะอ่อนข้อต่อศาสนาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เหมือนกับตอนแรกหลังจากที่ท่านนบีอพยพไป ใช่ไหมตอนที่ท่านนบีอพยพไปเนี่ยมีสงคราม มากมายเกิดขึ้นที่เรารู้กันในเรื่องสงครามบาดัรใช่ไหมครับสงครามอูฮุดสงครามคอนดักนี่คือ3สงครามใหญ่ๆที่บรรดามุชริกีนมักกะฮ์เนี่ยพยายามเหลือเกินพยายามที่จะเอาชนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยการทำสงครามแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พยายามให้ท่านนบีของเราได้ชัยชนะมาตลอดจนกระทั่งในช่วงปลายของท่านนบีเนี่ย นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนที่อยู่เมืองมักกะฮ์เองเนี่ย เริ่มที่จะ ตกผลึกและก็อีหม่านต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากขึ้น ข้อสังเกตหนึ่งครับพี่น้อง คอลิดอิบนุวะลีดซอฮาบะห์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคนแรกเริ่มเลยนะครับที่รับอิสลาม หนำซ้ำท่านเป็นคนที่ชิงชังต่อท่านนบีของเรามากท่านเป็นคนที่ถ้าถามว่าใครที่รังเกียจท่านนบีมากเลยครับในตอนที่เริ่มประกาศศาสนาของท่านที่เมืองมักกะฮ์เนี่ยคอลิดอิบนุวะลีดเป็นหนึ่งในนั้นเพราะท่านเป็นลูกของอัลวะลีดนะครับวะลีดเนี่ยเป็นแม่ทัพวะลีดเนี่ยเป็นผู้สูงศักดิ์ในเมืองมักกะฮ์และท่านเป็นลูก คอลิดอิบนุวะลีดเป็นลูกและก็เป็นคนที่เฉียวฉลาดเป็นคนหนุ่มที่เฉียวฉลาดในหมู่เมืองมักกะฮ์ท่านเนี่ยไม่ชอบท่านนบีเลยครับในช่วงแรกๆและท่านก็ยังเป็นแม่ทัพที่นำทัพชาวมุชริกีนใช่ไหมครับในสงครามอูฮุดใครที่เคยไปสงครามอูฮุด ใครที่ไปทำอุมเราะห์แล้วไปภูเขาอูฮุดแล้วไปดู ทุ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำสงครามอูฮุดแล้วและได้เห็นภูเขานักธนูแล้ว ก็จะได้เห็นเส้นทางการวิ่งของคอลิดอิบนุวะลีดที่ควบม้าตลบหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสงครามอูฮุด แต่หลังจากที่ ความแข็งกร้าวหลังจากที่ความ เขาเรียกว่าอะไรนะแสงแห่งรัศมีของอัลกุรอานเนี่ยได้เข้าสู่หัวใจของคอลิดอิบนุวะลีดพวกเขาก็เริ่มที่จะน้อมรับอิสลามด้วยเหตุนี้ครับในช่วงปลายหลังจากซุลฮุลฮุดัยบียะห์ไปแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงแห่งการผลิบานของคนมุสลิมที่รับมากขึ้นในเมืองมักกะฮ์ เราจึงได้เห็นข้อตกลงมากขึ้นนะครับ เกิดขึ้นระหว่าง สาวกของท่านนบี และก็ท่านนบีเอง กับคนที่อยู่เมืองมักกะห์เพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยมีมากใช่ไหมคนที่ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ที่อยู่เมืองมักกะห์แต่พอระยะหนึ่งครับคนเริ่มศรัทธาแล้วคนเริ่มอีหม่านต่อท่านนบีแล้วพวกเขาก็เริ่มที่จะต้องการที่จะรับอิสลามให้หมดนะครับด้วยนี้ครับก็เลยมีการทำสนธิสัญญามากขึ้นส่วนหนึ่งก็คือสนธิสัญญาการคืนสินกันและกันตามที่เราได้ศึกษามานะครับ ทีนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะอาตุลลซีนะซะฮะบัตอัซวาจุฮุมมิสลามาอันฟะกูฉะนั้นเมื่อได้ทรัพย์สินมาแล้วโอ้มุฮัมมัดโอ้บรรดาซอฮาบะห์ผู้อาวุโสที่มี ความสามารถในการจัดการเรื่องทรัพย์สินจงคืนเงินในสินทรัพย์ที่พวกเขาได้จ่ายเอาไปให้แก่ภรรยาของเขาที่อยู่เมืองมักกะห์ ในสิทธิที่เขาได้รับความชอบธรรมนี่คือ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้แก่คนที่รับนับถือศาสนาอิสลามก็คือต้องคืนสิทธิความชอบธรรมให้แก่คนทุกคนที่ได้รับสิทธินั้นทันทีเมื่อมีความสามารถ ใช่ไหมครับ พวกเขาได้ขาดสิทธิไปถูกไหมครับเพราะว่าชาวเมืองมักกะห์ไม่คืนเงินให้แก่เขา ช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับสิทธิแต่เมื่อไหร่ที่เขาศาสนาอิสลามได้รับทรัพย์สินมาแล้วจงคืนทรัพย์สินนั้นให้แก่พวกเขาโดยทันทีถ้าวนกลับมาที่เราก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับสินทรัพย์สินหรือสินทรัพย์หรือสิทธิเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้ในเมื่อเรามีความสามารถอะไรก็ตามแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสิทธิในความเป็นลูกสิทธิในความเป็นคุณแม่สิทธิในความเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือสิทธิในการทำงานต่างๆเราจำเป็นจะต้องให้ได้รับสิทธินั้นนะครับ ฟะอาตุลลซีนะซะฮะบัตอัซวาจุฮุมมิสลามาอันฟะกูฉะนั้นพวกเจ้าจงคืนเงินให้แก่พวกเขาในสิ่งที่พวกเขาได้นาฟะกอฮ์ได้จ่ายทรัพย์สินนั้นให้แก่ภรรยาของพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจง ได้จบท้ายอายะห์นี้นะครับวัตตักุลลอฮ์และพวกเจ้าจง ตักวากลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด นะครับมาชาอัลลอฮ์มาก พี่น้องลองคิดผมจะให้เวลาช่วงคิดนิดหนึ่งนะครับ สักครึ่งนาทีนะครับ เหตุใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเอาเรื่องของการตักวามาต่อท้ายเรื่องทรัพย์สินครับพี่น้อง วัตตักุลลอฮ์นี่เป็นคำสั่งนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกสู่เจ้าจงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อกี้จบไปแล้วนะครับเรื่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของนะฟะกอฮ์ในเรื่องของคืนสิทธิต่างๆแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกว่าวัตตักุลลอฮ์จงกลัวต่ออัลลอฮ์จงตักวาต่ออัลลอฮ์ ทีนี้คำถามของผมให้เราคิดร่วมกันนะครับว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงมาพูดเรื่องตักวาต่อท้ายจากเรื่องทรัพย์สิน และเรื่องการคืนสิทธิต่างๆผมคิดว่าพี่น้องน่าจะมีคำตอบ